นี่อะไรคะ
ไม่รู้สิ ปกติไม่เห็นมี ที่นี่มีแต่ฉันคนเดียวนะ
ห้องกระจกเหรอ ห้องไม่เห็นใหญ่ มีแค่กระจกสองบานเอง
มากกว่าที่ฉันเคยเห็นสองบานอยู่นะ
แต่ของฟรีเราเข้าไปดูกันไหม
ดูสิว่ามันจะกลัวไหมทำไมนะเอาตะข่ายครอบมันเลย
ฮะ เฮ้ย
เย้
เป็นอะไรคะ อย่าร้องไห้
ฉันไม่เคยเห็นตัวเองมาก่อนเลย ฉันรู้ว่ามันน่าเกลียดแต่ไม่นึกว่ามันจะถึงขนาดนี้
โอ้ ต้องอย่าร้องไห้นะวะโอ้โอ้
อ้าว
โอ้
เฮ้ย
ฮะ
แล้วกระจกล่ะ
เออเอ้ย
นี่เพื่อนหนูค่ะ เชลดอนกับเฮอร์แมน
อ้าว
และนี่เพื่อนใหม่ฉัน
เหรอ
คุณปีศาจปลา
ตกลงเขาไม่ได้จับเธอมาเหรอคอนนี่
โถ่เอ้ย
โหยอย่าเหลวไหลน่ะ หนุ่มๆชอบคิดว่าสาวๆต้องคอยช่วย เขาแค่อยากหาเพื่อนคุยเท่านั้น